ร้านป๋องซุปเปอร์คอมนะครับ ตลาดนัดสวนจตุจักรสองมีนบุรี เพื่อนๆท่านไหนสนใจ อยู่ไม่ไกลนะครับ ซ่อมคอมประกอบคอมนะครับ แวะเวียนมาได้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ประกอบให้ประกอบได้ ไม่ว่าจะเป็นชุดน้ำนะครับ ระบบเปิดระบบปิดนะครับ มีให้นะครับ มีให้ฮะ <laughs> เยอะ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  เยอะครับ เยอะเยอะเยอะอยู่ก็ถามมาก่อนได้นะครับ ทักทายกันมา ท่านไหนสนใจ จัดให้ได้นะครับ ทำเองประกอบเองครับ ราคาไม่แพงนะครับ ตอนนี้ยังประกอบไม่เสร็จนะครับ รอไฟอีก สองสาม อย่างนะครับ สองสาม ชิ้น เทสเครื่องเทสปั๊มอยู่นะครับ แก้ไขได้ มีซึมมีหยดเราก็จัดการได้นะครับ เดี๋ยวขอเทสดูก่อน อันนี้นะครับ สนใจทักทายได้ครับ ปั๊มเป็น อาร์ จี บี นะครับ ใส่ อาร์ จี บี ให้นะครับ นี้ใส่ไฟ อาร์ จี บี ให้นะครับ ของฟรีโหมดนะครับ ปั๊มก็โอเคนะครับ แรงใช้ได้ ใจสอบถามกันได้เลยครับ ค่าราคาไม่แพง ร้านป๋องซุปเปอร์คอมนะครับ ตลาดนัดสวนจตุจักรสองมีนบุรี เครื่องที่ประกอบนะครับ ต้องมีการ test นิดนึงนะครับ ไม่ test ก็อาจจะ มีปัญหาตามมาทีหลังนะครับ เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับ ผมปั๊ม ปั๊มตัวนี้เป็น อาร์ จี บี นะครับ มีวาล์วสำหรับถ่ายน้ำนะครับ อย่างที่บอกนะครับ การประกอบชุดน้ำเปิดนะครับ ระบบน้ำตัวน้ำยาก็ต้องดีระดับหนึ่งนะครับ เพื่อช่วยในการหล่อเย็นนะครับ แล้วที่สำคัญเราต้องถ่ายเองได้นะครับ ไม่ใช่ต้องจ้างต่อถ่ายอีกนะครับ ถ่ายเองได้ง่ายๆนะครับ หลักการถ่ายน้ำไม่ต้อง เราก็ซื้อน้ำไป ซื้อน้ำอ่าคูลแลนต์ อ่าเป็นน้ำยาของคอมโดยเฉพาะนะครับ เราก็จะเอาสีไหนก็ เปลี่ยนถ่ายได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเราต้องไปจ้างเขาทำนะ อันนี้คือผมผมมุมมองผมนะครับ ทีเดียวไปเลย สำหรับท่านที่ประกอบชุดน้ำ ก็ผมก็จะเน้นในเรื่องของการดูแลรักษาง่ายนะครับและถ่ายน้ำง่ายนะครับ อายุงานน้ำที่ผมใช้ก็เขาบอกว่าห้าปีนะครับ แต่ว่า จริงๆแล้ว สองถึงสาม ปีนี้ก็คุ้มแล้วนะครับ บางคนก็สามเดือนถ่ายทีด้วยซ้ำไปเปลี่ยนสี เปลี่ยนสีตาม ดวงชะตาตามโชคตามอะไรต่างๆนานานะครับ <laughs> ก็ไม่ว่ากันก็ดีครับดี อ่า ว่ากันไปนะครับ ประมาณนี้นะร้านป๋องซุปเปอร์คอมตลาดนัดสองมีนบุรี ลองสั่งตัว ที่ค้ำการ์ดมานะครับเป็นไฟ อาร์ จี บี เพราะว่าตัวนะรู้สึกจะ sync กับกล่องของคอมมอนได้นะครับ sync กับชุดพัดลมได้ ส่วนบอร์ดเขาเป็นของ gaming ครับซึ่งมีไฟ อาร์ จี บี อยู่แล้วนะครับสีแดง หากท่านไหนสนใจอุปกรณ์อื่นๆก็มีนะครับอ่าหม้ออยู่นู้นถังผักอยู่นู้นโอเคถัง หม้อน้ำทองแดงอยู่ตรงไหนอยู่นู่นนะโอเคอ่ะว่ากันอีกที อ่าอันนี้เราก็ใส่ อาร์ จี บี ให้มันได้นะครับพวกการ์ดจอ ก็จะมีสีสันขึ้นนะครับ โอเคนะครับร้านป๋องซุปเปอร์คอมนะครับตลาดนัดสวนจตุจักรสองมีนบุรี